แซ่บๆอีกแล้วค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาแกงหอยค่ะ หน่อไม้สด ใบชะพลู อยากทานมากๆเลยค่ะ ไม่ได้กินเผ็ดสักสองสามวันนี่ ไม่มีพละกำลังเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ผัดพริกแกงหน่อยก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเติมกะทิที่หลังนะ พอน้ำแกงเราเดือดเราก็จะใส่หอยลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหน่อไม้เลยค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้หน่อไม้สุกก่อนค่ะ แล้วค่อยคน ต้องให้เขาเดือดจัดๆ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนค่ะ เพราะพริกแกงเราเค็ม ถ้าพริกแกงเราเค็มเราไม่ต้องเติมน้ำปลาหรือเกลือนะคะ อันนี้ดิฉันจะใส่ผงนัวอย่างเดียวค่ะ พอเราชิมรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบชะพลูลงไปเลยค่ะ แกงของเราก็จะหอมลุ่มเลยค่ะ เข้ากันเข้ากันค่ะ ขยำข้าวร้อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ แกงหอยหน่อไม้ใบชะพลูค่ะ แซ่บๆมาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ